สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับเหรียญ XRP และ ADA นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ขึ้นช้าๆ ค่อยๆขึ้นนะครับ ก็ สำหรับ XRP ก่อนเลยนะครับมีจุดสำคัญอยู่ 2 จุดทำให้วิ่งขึ้นไวนะครับ แถวนี้ไม่มีฐานมากมายนะครับ สำหรับที่ดู ตอนนี้สำหรับ XRP นะครับ ถ้าถามผมว่าราคาจะไปสุดตรงไหนนะครับ ตอนนี้ก็คือมาชนฐาน จุกจิกอยู่แถวนี้นะครับ ก็คือ ชนแถว 75 นะครับ ก็คือ 0.77 นะครับ ก็อาจจะลงมารับที่ จุดย่อแรกนะครับ 0.75 นะครับ <coughs> ถามว่าถ้าขึ้นตาม BTC นะครับ ก็อาจจะสุดอยู่แถว 0.8 นะครับ เพราะว่าตรงนี้อาจจะขึ้นยากนะครับ อาจจะขึ้นยาก ก็แถวเนี้ย รอ short ได้นะครับ รอ short ได้ ก็อย่าลืม stop loss นะครับ 0.8 stop loss ก็ 0.81 ก็ได้นะครับ สำหรับสาย short เพราะว่าขาลงน่าจะลงไวนะครับ แนวรับฐานก็ไม่ค่อยมีนะครับ ถามว่าลงมาที่ไหนนะครับ XRP ก็ลงมาแถว 0. ประมาณ 0.68 ก็ปิดไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีฐานเล็กๆอยู่แถวนี้นะครับ จุกจิกนะครับ ก็ถ้าใคร short มา 0.8 นะครับ short มานะครับ ปิดแถว 0.69 นะครับ แต่ถ้าใคร อยากลองต่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองดูได้ก็ stop loss ไว้ทั้ง long ทั้ง short นะครับ ป้องกันตัว ส่วนสายที่ซื้อเก็บนะครับ ให้รอราคาต่ำๆนะครับ แถว 0.6 0.5 นะครับ สำหรับ XRP นะครับ ถือไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า ในทรงของ XRP ในอนาคตเนาะ ถ้าดูกราฟ day นะครับ มัน ฐานมันเยอะเกินนะครับ แถว 0.1 0. 1.1 เนี่ยพวกนี้นะครับ ถือว่าขึ้นยากเลยนะครับ ขึ้นยากมากๆนะครับ อยู่ที่ดูวีก็แล้วกันนะครับ ต้องผ่านแถวโซน 0.8 0.9 ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะวิ่งไวนะ แถวนี้ ถึงจะวิ่งไป 1.2 ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ก็ล่าสุดถ้ายังไม่อัพขึ้นไปฐานข้างบน เราก็จะไม่ไปฝืนลองนะ ถ้ามันขึ้นไปยืนได้สักระยะหนึ่งแถว 0.8283 นะครับ ค่อยหาจุดเข้าลองเนาะ ก็ ส่วนข้างล่างนะครับ ถ้ายังเล่นอยู่ในจุด โซน 80-90% นะครับ ผมแนะนำให้ short อย่างเดียวหรือรอขายนะครับ ส่วนข้างล่างแถว 0.6 ลงมา 0.5 นะครับ ก็เป็นแนวรับนะครับ ก็แบ่งกันให้ถูกแต่แถวครึ่งหนึ่งแถว 0.7 เนี่ย เป็นราคาที่ไม่ควรเข้าเล่นนะครับ ถ้าไม่ดอยก็ได้กำไรน้อยนะครับ เสียเวลานะครับ แต่ก็ลองดูนะครับ ตามใครที่มีแนวทางการเล่นแนะนำนะครับ ในการแบบ จะ short ตรงกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ก็ลองมาแนะนำผมได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ ดูแนวทางและชอบเหรียญ XRP นะครับ ไม่ค่อยได้ลงบ่อยเนาะก็ถ้าใครชอบก็สามารถขอมาได้เรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ก็มีคนขอมาหลายอาทิตย์แล้ว ผมก็มาอัปเดตให้เพราะว่าวันนี้มันพุ่งขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ผมเคยลงแนวทางไว้ในกลุ่มไลน์นะครับ ก็ตั้งแต่ 0.6 แล้วนะครับ 0.6 0.7 แล้วนะ ก็สำหรับ XRP นะครับแนวรับ แต่ไม่ได้ดูติดตามนานนะครับ ก็สาเหตุที่ขึ้นหลักๆเลยก็ MA ตัดนะครับ MA 5/20 ตัด ส่วน 4 ชั่วโมงถ้าเป็น MA ใหญ่นะครับ MA 50/200 ยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่ตัดกันขึ้นเนาะถ้าตัดขึ้นนี่ ถามว่า มันเคยตัดหลอกตัดขึ้นหลอกนะครับ มาครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับ ก็พอฟังได้แต่อีกครั้งหนึ่งอาจจะมีการตัดขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะไปยืนแถว 0.77 ยืนไปแล้วเนาะ ประมาณ 0.8 0.9 นะครับ ถ้าเกิดมีการตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องดูMA Dex Cross นะครับของ XRP เนาะ Dex Cross เล็กๆนะครับ ก็ Time Day นะครับ 50/200 ก็คือมีการตัดกันลงมาชัดเจนนะครับ แต่อาจจะ ลงมาไม่สุดนะครับ อาจจะลงมาไม่สุดนะครับ อาจจะลงอีกนิดนึงนะครับ ก็เลยมองว่าในจุดนี้ยังไม่รีบไปไหนเนาะยังไม่รีบไปไหนนะครับ ก็เนี่ย ขึ้นไปเสร็จทิ้งไส้ไว้เลยนะครับ ก็รอดูนะครับเพราะ BTC ยังไม่สุดที่ 44,000 นะครับ ยังไม่สุดที่ 44,000 ตามเป้าที่ผมคาดการไว้ก็ XRP ก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ สาย short ก็เตรียมกระสุนรอแถวนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดมันตัด SL เราก็ไม่ขาดทุนนะครับ ก็ขาดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ได้ลุ้นเสียวนะครับ ก็คือ ถ้ามันยิงลงมากันจริง ๆ ทุบลงมากันจริง ๆ นะครับ เนี่ย แนวรับตรงนี้นะครับ สบายนะครับ ลงไปเก็บแถว ปิดแถว 0.7 ละกันนะครับตัดหน้าเขาหน่อยนะครับ 0.7 ก็ปิดเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ เก็บเงินดีกว่านะครับ ถ้ามานะ ถ้ามาเนาะ ก็ถ้ามาก็ค่อยว่ากันนะครับ สำหรับ XRP นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ ADA นะครับ นี่ ADA นะครับ ทำกราฟมาอยู่นานเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ฐานค่อนข้างแข็งนะครับ แข็งแรงนะครับ เพราะว่า ADA เนี่ย ถ้าหลุดลงไปจาก 25% นะครับ แนวรับฐานข้างล่างนะครับ ADA เนี่ย ถามว่า มันค่อนข้างเสียเปรียบกว่า เหรียญอื่นๆไหมเหรอ ตอนนี้ก็คือถ้าดูแนวใหญ่จริงๆนะครับ ดูแนวใหญ่จริงๆนะครับ ฐานมันนะครับ ถือว่าวิ่งอยู่ในโซน 25% ถึง 50% นะครับ ถ้าดูแล้วก็คือ sideway นั่นเองนะครับเนี่ย sideway เล็กๆนะครับ แถว 1.2 นะครับเนี่ย sideway เล็กๆนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ต้องดู MA ประกอบด้วยนะครับเนี่ย MA ก็ดูหนักนะครับ แต่ตัวเนี้ยขึ้นมานิดหน่อยอาจจะเทลงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าตัว 50/200 นะครับ คือตัดลงมาเยอะนะครับ แต่ที่สาเหตุที่ขึ้นเนี่ยคือ MA ช่วงระยะสั้นนะครับ 5/20 นะครับ ถ้าใครมี CDC นะครับ เปิดดู Day นะครับ ดู Day CDC เขียวหรือยังนะครับ ต้องลองไปดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า CDC ผมติดตั้งไว้ได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ติดตั้งได้หรือเปล่า ติดตั้งได้อยู่นะครับ กำลังจะเขียวนะ แต่ยังไม่ขึ้นสัญญาณเขียวสักทีนะครับ อาจจะรอนะครับ รออันเนี้ยรอตัว 50/200 ของ 4 ชั่วโมงก็ได้นะครับสำหรับเป้าดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู CDC กันว่ามันมีเนื้อหาสาระยังไงนะครับ ว่ามันตัดขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับยังอีกเยอะเลยนะครับ ยังไม่เปิดเขียวง่ายนะครับทำให้เราอย่าเพิ่งปักอกปักใจนะครับว่า หลายๆตัวจะกลับขึ้นนะครับ หลายๆตัวจะกลับขึ้น CDC นี่ค่อนข้างชัดเจนในระยะยาวนะครับ ดูวีคนะครับเพิ่งลงมาเองนะครับ อาจจะไซด์เวย์อยู่สักระยะเนาะ นะครับ ไซด์เวย์อยู่สักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าดูจาก 4 ชั่วโมงตอนนี้ก็สำหรับ ADA short สั้นๆนะครับ short สั้นๆ ดูราคาไว้ก่อน เพราะว่ามีลิฟต์อยู่นิดนึงนะครับ มีลิฟต์อยู่นิดนึง ถ้าเกิดหลุดไปได้นะครับ หลุด 1.2 ถึง 1. เอาง่ายๆนะ หลุดจุด1นี่แป๊บนึงนะ 1.27 นะครับ ถ้าหลุดเป้า 1.27 มีโอกาสวิ่งยาวไปถึง 1.37 ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะหลุดไม่หลุดนะครับเพราะฐานตรงนี้แข็งนะครับ ฐานตรงนี้แข็งพอสมควรเนาะเนี่ยก็ขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วย่อเลยนะครับ ก็กว่าจะขึ้นมาข้างล่างและข้างบนอีกนะครับ เจอหลายฐานนะครับ เจออะไรจุกจิกไปหมดนะครับสำหรับ ADA เลย วิ่งกลับยากนะครับ ขาขึ้นขึ้นยากนะครับ ขาลงลงไม่สนฟ้าสนผีเลยนะครับ ก็ ถ้าจะเก็บ ADA ก็เป็นเหรียญระยะยาวนะ ถ้าเล่นสั้นอย่างที่ผมบอกเนาะ หาเหรียญอื่นดีกว่านะครับ ก็ เก็บยาวก็คือเก็บยาวนะครับ spot นะครับ หรือ future long ยาวก็มารอแถว 1 ต้นๆละกันนะครับ 1.2 นะครับ ไม่ต่ำกว่า 1.5 ไม่สูงกว่า 1.5 สามารถ long ได้นะส่วนสาย short นะรอแถวนี้เลยนะครับ 1.27 1.22 นะครับ stop loss ทุกครั้งนะครับไม่แนะนำให้ปล่อยออเดอร์เลื่อนลั่นมันไปเรื่อยๆนะอาจจะโดนลากขึ้นลากลงนะครับนะ สำหรับ ADA กับ XRP ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปหรือในกลุ่มไลน์ได้นะครับ ขอบคุณครับ